สปอยซีรีส์แค้นรักปักใจ อี พี เจ็ด อี พี แปด นางเอกตัดสินใจแอบเข้าจวนของเจียงเหอในยามดึกเพียงคนเดียว นางไม่ทราบว่ามีกลไกอยู่ที่กลอน เลยปลดกลอนเข้าไปรื้อค้น หาเบาะแสในห้องหนังสือ เจียงเหอรู้ว่ามีคนบุกรุก เพราะกระดิ่งแจ้งเตือนจากกลไกที่ทำไว้ เมื่อนางเอกได้เบาะแสที่ต้องการ ก็กลับออกมา แต่ต้องพบกับเจียงเหอที่ดักรออยู่ข้างนอก นางเอกถึงจะมีวรยุทธ์ แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจเท่ากับเจียงเหอ พระเอกตามมาช่วยเหมือนเช่นเคย ถีบเจียงเหอจนกระเด็น จากนั้นก็พานางเอก เหาะขึ้นข้ามหลังคาหนี แต่ทหารของเจียงเหอยิงหน้าไม้ใส่พระเอก นางเอกเห็นก่อนจึงใช้ตัวบังให้กับเขา ทำให้ลูกศร ปักเข้าอย่างจังที่หน้าอกตกลงจากหลังคาไปทั้งคู่ เจียงเหอพาทหารออกตามล่า แต่เจ้าหมิงดันพาทหารมาจับตัวเจียงเหอไปสอบสวน พอได้รับเรื่องร้องเรียนว่าเจียงเหอแอบติดต่อกับศัตรู ยักยอกเสบียงอาหาร เจียงเหอโวยวายว่าถูกใส่ร้าย และจะขอพบกับองค์ชายสามกับอัครเสนาบดี แต่เจ้าหมิงไม่สนใจ จับตัวเจียงเหอให้ฮ่องเต้ตัดสินทันที พระเอกรักษาแผลให้กับนางเอกอย่างทนุถนอม และเล่าเรื่องราวในอดีตให้นางฟัง ผู้ที่ช่วยบังดาบให้ข้าเมื่อคราวก่อน คือเสด็จแม่ของข้า ข้านึกว่าตอนนี้ ข้าจะสามารถปกป้องคนรอบตัวได้แล้ว แต่ท่านไม่เคยบอกอะไรกับข้าเลย จนกระทั่งท่านแม่ของข้าถูกกล่าวหาว่าฝึกวิชาเวทกู่ และถูกบังคับให้แขวนคอ ข้าจึงพบว่าตัวของท่านแม่มีแต่รอยแผลเต็มไปหมด พระเอกเล่าไปทั้งน้ำตา นางเอกปลอบ มันผ่านไปนานแล้วพี่คะ พระเอกตัดพ้อว่าแม่จากไปโดยไม่เคยบอกอะไรกับเขาเลย เมื่อนางเอกรู้เช่นนั้นก็ยิ่งเห็นใจ และบอกหากพระเอกมีอำนาจเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็จะสามารถปกป้องคนสำคัญที่อยู่ข้างกายได้ พระเอกเองก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น นางเอกยิ้มให้กับพระเอก คิดในใจจากนี้ไป ไม่ว่าพระเอกจะทำอะไร นางก็ยินดีที่จะช่วยพระเอกอีกแรง ที่ตำหนักเย่หญิง สาวใช้นำจดหมายฉบับหนึ่งมามอบให้กับนางเอก หน้าซองระบุ จดหมายลับถึงอาเหยา เนื้อความด้านในถูกเขียนขึ้นโดยแม่ทัพเจ้าหมิง ว่าตอนนี้ถึงแม้นางเอกจะไม่ยอมรับ ว่ารู้จักกับเขา แต่เขาก็เข้าใจดีว่านางเอกคงมีเรื่องที่ลำบากใจ ในตอนที่ตระกูลกู้ ถูกฆ่าล้างตระกูล เขาคิดว่านางเอกไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว เขาทั้งเจ็บปวดและสิ้นหวัง แต่ตอนนี้ได้พบหน้ากันอีกครั้ง เขาดีใจมาก และตอนนี้เขาก็มีอำนาจที่จะสามารถปกป้องนางเอกได้แล้ว เขาหวังว่านางเอกจะให้โอกาสเขาปกป้องนางเอกด้วยชีวิต และขอให้นางเอกดูแลตัวเอง เพราะเขาต้องออกจากเมืองไปปราบกบฏหลายวัน นางเอกรับรู้ถึงความหวังดีที่เจ้าหมิงมีให้ อวยพรขอให้เจ้าหมิงมีชัยกลับมาในโดยเร็ว สามวันต่อมา นางเอกมาพบพระเอกเพื่อบอกว่าเธอพบหลักฐานว่าหมอหลวงกู้ถูกใส่ร้าย พระเอกตอนแรกที่วาดรูปอยู่ชิวๆ ถึงกับชะงัก หลักฐานสามารถเอาผิดอัครเสนาบดี และองค์ชายสามได้ถึงประหารชีวิต แต่พระเอกคิดว่าช่วงนี้ฝ่ายของฮองเฮาดูเงียบผิดปกติ น่าจะมีแผนการอื่นรับมืออยู่ แล้วจู่ๆ องค์ชายสามก็เสด็จมา พร้อมราชโองการ จับกุมพระเอกกับนางเอก รอส่งศาลพิพากษา ข้อหาร่วมมือกันวางยาพิษฮ่องเต้ ทั้งคู่ถูกกักขังอยู่ด้วยกัน พระเอกมีอาการแพนิคจนไข้ขึ้น เพราะจำได้ว่าแม่ของเขาจบชีวิตในคุกแห่งนี้ นางเอกจึงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด จนพระเอกอาการดีขึ้น ทั้งคู่ถูกขังจนถึงยามเฉิน จึงได้ถูกนำตัวเข้าพบกับฮ่องเต้ ในห้องบรรทม ฮองเฮาประคองฮ่องเต้อยู่ ทำดีใจที่ฮ่องเต้ฟื้นแล้ว บอกว่าอยากให้ฮ่องเต้ พักผ่อนให้เต็มที่ ส่วนเรื่องลงโทษคนผิดไม่ต้องจัดการเองก็ได้ ฮ่องเต้มองหน้าฮองเฮาด้วยสายตาแปลกๆ บอกว่าจะจัดการคนผิด แต่ไม่ใช่พระเอกกับนางเอก ฮองเฮากับองค์ชายสามมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ เดาไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฮ่องเต้สั่งให้ไหลฟู่รายงาน ไหลฟู่กล่าว เมื่อวานมีคนทรยศวางยาพิษฝ่าบาท โชคดีที่องค์ชายเจ็ดส่งคนให้นำใบสั่งยามาให้ หลังหมอหลวงตรวจสอบ จึงนำมาถอนพิษให้กับฝ่าบาท ฮองเฮารีบใส่ไฟว่าพระเอกกับนางเอกร่วมมือกันวางยาพิษ ไม่งั้นจะมียาถอนพิษได้ยังไง ไหลฟู่จึงกล่าวต่อ ว่าจากการที่หมอหลวงตรวจสอบ พบว่านี่เป็นใบสั่งยาสูตรลับของหมอหลวงกู้ และยังพบเศษยาพิษ อยู่ในห้ององครักษ์ณตำหนักองค์ชายสาม เมื่อหลักฐานทุกอย่างชัดเจน ฮองเฮากับองค์ชายสามถึงกับหน้าถอดสี โทษถึงประหารแน่คราวนี้ องค์ชายสามคุกเข่าลงทันที บอกตนเองถูกพระเอกกล่าวหา ฮ่องเต้จึงถามพระเอกว่ามีอะไรจะพูดไหม พระเอกบอกเขามีจดหมายฉบับหนึ่ง อยากให้ฮ่องเต้ตรวจสอบ นางเอกมอบจดหมายที่พระเอกพูดถึงให้กับฮ่องเต้ พร้อมบอกว่าจดหมายนี้นางได้มาจากจวนของเจียงเหอ เป็นจดหมายที่เจียงเหอกับองค์ชายสามและอัครเสนาบดีใช้ติดต่อกัน ตอนนั้นอัครเสนาบดีร่วมมือกับองค์ชายสามวางยาองค์รัชทายาท แล้วโยนความผิดให้องค์ชายห้า เจียงเหอเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้ เพื่อป้องกันตนเองเพราะทุกคนที่รู้เห็นจะถูกกำจัดจนหมด ตอนนี้องค์ชายสาม ยังทะเยอทะยานใช้แผนเดินวางยาพิษฮ่องเต้ และหวังใส่ร้ายองค์ชายเจ็ด เพื่อให้ตนเองได้ขึ้นบัลลังก์อย่างสง่าผ่าเผย ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก ฮองเฮาโมโห บอกว่านางเอกเหลวไหลเจ้าเป็นแค่องค์หญิงต่างเมืองมีความสัมพันธ์คุ้นเครือกับองค์ชายเจ็ดไม่พอยังคิดแทรกแซงเรื่องการเมืองใส่ร้ายบุตรชายของข้านางเอกคุกเข่าและรีบบอกความจริงว่านางไม่ใช่องค์หญิงแต่กำเนิดเพียงแต่หลายปีก่อน เร่ร่อนอยู่ในแคว้นเย่หญิงจนได้ราชวงศ์ของแคว้นให้การชุบเลี้ยง ที่จริงแล้วนางคือกู้จิ้นเหยา บุตรสาวของอดีตหมอหลวงกู้ องค์ชายสามรีบแทรกหากเป็นเช่นนั้นคำพูดของบุตรสาวนักโทษยิ่งไม่น่าเชื่อถือ แต่สุดท้าย องค์ชายสามก็หนีความผิดไม่พ้นเมื่อจางเหอรับสารภาพแม่ทัพเจ้าหมิง ก็ค้นจวนอัครเสนาบดี จนเจอจดหมายฉบับเดียวกันกับที่จางเหอมี องค์ชายสาม จึงถูกลงโทษด้วยการถอดยศและขังในจูเซียนไถ จางเหอกับอัครเสนาบดีถูกขังคุกตลอดชีวิตฮองเฮาโทษเบาสุด ถูกกักบริเวณให้สำนึกผิดส่วนนางเอกแม้จะผิดที่ปิดบังตัวตน แต่ก็มีความดีความชอบที่เปิดเผยแผนทุกอย่างจึงได้แต่งตั้งเป็นขุนนางหญิงขั้นที่หนึ่ง คอยช่วยเหลืองานในตำหนักของพระเอก ส่วนพระเอกก็กลายเป็นว่าที่องค์รัชทายาท พระเอกดีใจ ว่าในที่สุดนางเอกก็แก้แค้นสำเร็จและได้ตัวตนกลับคืนมา เจินกัวกงรู้ความคืบหน้าภายในวัง ก็เชิญพระเอกไปที่จวนทันทีเพราะอยากร่วมมือกับพระเอกเขายินดีรับใช้พระเอกอย่างเต็มที่ เพียงปรารถนาขอให้พระเอกช่วยปกป้องดูแลลูกสาวให้เป็นที่รักของเขา พระเอกเข้าใจทุกอย่างเขาตัดสินใจจะแต่งงานกับลูกสาวเจิ้นกัวกงเพื่อปรองดองเพราะเจิ้นกัวกงมีอำนาจทางการทหารมาก นางเอกไปพบอัครเสนาบดีในคุกแต่อัครเสนาบดีกลับถูกฆ่าปิดปากนางเอกจึงเกิดความสงสัย ทำไมถึงตอนนี้ยังมีคนต้องการปิดปากอัครเสนาบดีอีก หรือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ฆ่าล้างตระกูลกู้ยังมีคนอื่นรู้เห็นอีก นางเก็บความสงสัยนี้ไว้ แล้วกลับไปที่จวนสาวใช้เมื่อพบกับนางเอกก็รีบบอกให้นางเอกระวังพระเอกเอาไว้เพราะเขาตัดสินใจแต่งงานกับบุตรสาวเจิ้นกัวกงแล้วจะฆ่านางเอกทิ้ง พระเอกเรียกนางเอกไปพบ อยากดื่มเหล้าฉลองด้วยกันที่แก้แค้นสำเร็จ นางเอกนึกถึงคำพูดของสาวใช้ จึงเริ่มระแวง กลัวในเหล้าจะมียาพิษ นางไม่ยอมดื่ม และตัดสินใจบอกเรื่องที่อัครเสนาบดีถูกฆ่าปิดปาก พระเอกดูเรียบเฉย บอกนางคิดมาก อัครเสนาบดีทำชั่วมาหลายปี ศัตรูที่อยากเอาชีวิตก็คงจะมีเยอะ นางเอกคิดในใจ พระเอกไม่กังวลอะไรเลยจริงๆ หรือมีเรื่องอะไรปิดบังอยู่กันแน่ แต่ด้วยอำนาจที่พระเอกมีอยู่ในตอนนี้ เขาคงจะจัดการทุกอย่างได้เอง นางเอกจึงบอกลาพระเอก นางอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายนอกวังหลวง แต่พระเอกเข้าประชิดตัว บอกไม่อนุญาต ทั้งชีวิตเขาเหลือแค่นางเอกเพียงคนเดียวแล้ว ไม่อยากให้นางเอกหนีเขาไปไหน นางเอกคิดว่าพระเอกคงพูดเพราะเมา จึงหนีกลับจวนไปก่อน